นี่ อู้เนื้อมัน
เอ้ยเป็นตาแซ่บแต่เว้ยเหลืองอ้อยห้อยอยู่
เอ้ยนี่ เอาเอาย่ายย่ายเอาเอา
มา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 
กัดกินรวดนี่ ขามันอยู่ข้างใน
มามาพี่น้องครับ
ขามันไปหลีอยู่ไสวะ
ตาแซ่บใช่ปะ
ขามันอยู่นี่ตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสุคนนะครับวันนี้มาครับยายหลันที่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้ไก่หน่อยอบปิบพี่น้องมีตัวโตนอ่อนๆได้ไก่พี่น้องเด้อพุ่นน่ะหอมขนาดนี้พุ่นน่ะเหลืองเอ็มแฮมเลยเอามาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องสีกินแบบหนังจีนเลยมานี่แม่เอาเขามาเฮา
เหลืองอ้อยห้อยเลย
นี่ น้ำจิ้มเฮาน้ำจิ้มไก่เฮาโอ้เข่า ปั่นบางไงนึงเอาแม่ กินเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสีให้ยายก่อนพี่น้องเบิ่งเขาอุ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อ สีเลย นี่ อู้เนื้อมัน
เอ้ยเป็นตาแซ่บแต่เว้ยเหลืองอ้อยห้อยอยู่
เอ้ย นี่ เอาเอาย่ายย่ายเอา
มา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 
เอา กัดกินรวดนี่ ขามันอยู่ข้างใน
มามาพี่น้องครับ
ขามันไปหลีอยู่ไสวะ
ตาแซ่บใช่ปะ
ขามันอยู่นี่ตัวนี้
อ่ะสิจำ
เอา
อยากจำเลยเด้นี่
นานยายกินก่อนเลยได้บัดผู้ละ
อืมพอดีเว้ย
ผู้ละโตเลยพี่น้อง เบิ่งพุ่นเนาะ โอ้ย อืม มึงเด้อมึงเด้อ มา
อืมแจ่วมาแซ่บจ้ะ
จะบอกเจียวพี่น้อง จำเลย อืม อืม จำเลย
อืม
อืม แซ่บบ่ อืม บุยบุยนะ ยายเป็นอยากกิน อบปีบไปพี่น้อง
พอดีกันนะ
แซ่บบ่ มันหยำง่ายๆ เขาไปเลือกไก่มาเป็นไก่อ่อนๆ ไก่หน่อยก็ว่าได้พี่น้อง
มันต้องไปตัดกิน
อืม แม่นเอาไก่ไก่น้อยมาเฮ็ด แซ่บ อืม เปรี้ยวหวาน เจียว อืม ดูหรือเปล่า สีแซ่บกัน ปีกปีกอ๋อ
อืม แซ่บดีครับ
โอ้ปีกเนี่ยเอาโอ้ โตเลย โอ้ยน้องเอ้ย ห่อน ปีกมัน จับลงไป ขออนุญาตเด้อนกมันเหี่ย อืม อืม แซ่บของแท้เลย ข้าได้เบิ่ง ข่าวสงครามอยู่ <laughs> ไม่เรื่องลายมือพี่น้อง <laughs> นี่เนาะ บ่ได้ไปใส่พี่น้องก็คือเก่าเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เหตุการณ์บ้านเมืองเฮา อัปเดตให้เบิ่งอืม เปรี้ยวดีบ่เจ้า
อืม สามรส <coughs> แจ่วสามรส เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานยังอีก คือบ่สามรส เปรี้ยวหวานยังอีก
ช่วงโต
ฮะ
ช่วงโต
ต้องตัวยังก่อน
เปรี้ยวแน่หวานแน่เผ็ดแน่
<laughs> หาใจรัด เจียวเปรี้ยวหวาน เจียวสามรสปะเนี่ย บ่เปรี้ยวหวานเผ็ดอัน
เปรี้ยวหวานทั้งเผ็ด
ทั้งหวานทั้ง ทั้งเข้มมาเนี่ย <laughs> นี่หวานพี่น้อง อืม
อืมแซ่บครับ มันพลอย
ว่าดีมันหอม
ไก่อบมันสดแซ่บตัวมันหอม
รอบนี้บ่ผิดหวังเลย
อืม
พอดีเลย แต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องพอดีเลย คิดว่ามันจะออกมาบ่งามนะ ลองเบิ่ง งามสวย มัน มันพี่น้องเมื่อกี้เนื้อมันพี่โอเค เหลืองแม่มเลยเด้ เขียวเบิ่ง เนื้อมันกูนะ โอ้โห ฉีกก่อนนี่ไง ใหญ่บ่ไหวเลยพี่น้อง อืม ยำกัน พี่น้องเบิ่ง อืม ไม่ยัง
น้ำไหลลงคอก่อนไป
เอาไว้พี่น้อง ยายไปน้ำเอาน้ำไปเลย เต่าพี่น้องนั่นแหละ กินกันยาได้กูเบิ่งเนี่ย ตัวกินน้ำร่องตลอด
<coughs> ผักลงก่อนเว้ย
อืม
ผักลงก่อนเอาหันว่า
อืม อืมมันมัน ไหนมันเนาะ
ไปเมื่อวาน ว่าสิมาเมื่อวันแตกแปะว่ะ อืมเนี่ยพ่ออยู่ก็เว้ย
หนองพลอย หอนหอน
สมัครความหัน ขอโทษขออภัยพี่น้อง แซ่บหลาย
ในนังวันให้มันจับเลย จับไปหน่อยพอดีเลย อืมถั่วถั่วอยู่ไหนมา อืมถั่วเห็นหมูถั่ว มันเราโตพี่น้องอืม
ทุกวันกับวันขนาดเว้ย
อันนั้น กินในเฟืองหนึ่ง <laughs> ใส่เป็นใส่เลยผม
ยำบ่ทันเนาะแขวบ่ดีปานใด ยำบ่เร็ว
อืมผมเคยกินละเนาะเนื้อมัน เนื้อมันนุ่มขนาดว่าหอมขนาด พอดีเลย อืม
อืมเราอยู่กินขาแซ่บ เบิดเครื่องโตก็อิ่มเนี่ย
เอ้ยเหมือนกัน
อ่ะ
อืม อิ่มเหมือนกันพี่น้อง อืมปีบมันก่อน อืมพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเดียว ไก่เนี่ย จุ่มเนาะ น้ำจิ้มมันแซ่บพร้อมนะ
อืมอืม กินแต่เนื้อมันบ่แซ่บคือกินขากับกินอันนี้นะ กินกินหนังมันแซ่บ
อบมันต้องแฮมๆแบบเนี้ย ก็ดีเลยรอบนี้เนาะ บางเทื่อแฮมโพด อยู่บางเทื่อก็บ่สุกนะ แต่รอบนี้พอดีเลย
ไก่ตัวซ้ำพอดี
อืมเดี๋ยวไก่มันไก่หน่อยอืม เอา อิ่ม เบิดไปตัวหนึ่งก็ว่าได้ ได้นั้นเบิดไปครึ่งหนึ่ง อืม
อืม
ได้ แกหน่อยนะครับอบปิบ แซ่บของแท้พี่น้องสีกินว่ามันหนังจีน มามาสู่ยายหลอนกินแซ่บๆเลยเนื้อมันนุ่มแห้งพี่น้องหอมแล้วก็มันเป็นแบบเกิดว่า บ่บ่บ่ใหม่โพดนะแล้วก็พอดีเลยรอบนี้ถือว่าถือว่าโอเค
แม่น
ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่เพื่อกำลังใจผู้ใดรับชมอยู่ว่าใดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องช่วงนี้ก็อาจจะบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนเพราะว่าช่วงนี้ชายแดนเนาะนะครับตามข่าวตามข่าวขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมก็คือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แน่เพื่อกำลังใจกันมื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อพอพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ